ไปเดี๋ยวนี้พาไปกินที่ร้านอาหารชื่อว่าร้านอะไรนะตี๋น้อยตามสั่ง ทะเลเน้นๆเลยนะเนี่ยดูดิถ่ายใกล้ๆน้ำลายสอเลย ขอซื้อเกมหน่อย
เผาเผาเอส
เอาละครับท่านผู้ชมเริ่มแผนการเดี๋ยวนี้ผมพาแฟนไปเที่ยวทะเลแล้วก็พามันไปกินร้านอาหารทะเลที่มันอยากกินแต่ว่าเพื่อนๆอย่าบอกนะเนียนๆมันแต่งตัวอยู่กำลังลงมานะดูซิว่าวันนี้จะได้เติมเกมหรือเปล่าทุกคน
ถ่ายคลิปทำไมอ่ะ
ฮะ
ถ่ายคลิปทำไม
ก็ ถ่ายคลิป vlog ไงก็ช่องพี่ไงเผาเผาเอสอะไม่ได้ทำคลิป vlog มานานแล้ว
อ่ะฮะ
ปีหนึ่งแล้วนะไม่ได้ทำคลิป vlog อะ
แล้ว
แล้วก็จะพาหนูไปเที่ยวทะเลไปไหม
ไปทำไม
เอา ก็ร้านข้าวที่หนูอยากกินไงจำร้านนั้นได้ไหมไอ้ร้านที่ เป็นอาหารทะเลอาหารตามสั่งอะที่มันน่ากินน่ากินอะ มีคนเป็นรีวิวกันเยอะที่หนูบอกว่าอยากไปกินนะ ไปเปล่า
ชวนไปทำไมมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีชวนไปกินข้าวพี่ก็อยากกินทำคอนเทนต์ไงร้านกำลังเป็นกระแสก็ไปทำคอนเทนต์กัน ท่านผู้ชมไปเดี๋ยวนี้พาไปกิน ที่ร้านอาหารชื่อว่าร้านอะไรนะตี๋น้อยตามสั่งนะครับผมเป็นร้านอาหารทะเลที่โคตรน่ากินเหมือนยกทั้งทะเลมาไว้ในกระทะ ไปเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปรับชมกันไปโอ้ยโคตรงามมาได้ดูดิ ปัง ตอนนี้ก็ถึงร้านตี๋น้อยตามสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นร้านที่อยู่ติดทะเลนะทางไปแหลมเจริญอ่ะแล้วก็นี่วันนี้ทะเลน้ำขึ้นสวยมากสีฟ้าเลยทุกคนตอนนี้แฟนผมก็เดินนำแล้ว อยากกินไง อยากกินไง
Nice.
เพราะเห็นหลายเพจหลายอะไรมารีวิวนะมันน่ากินมากเลยนะสำหรับผมมันไม่ใช่เรื่องกินไงมันคือการเติมเกม วันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยถ้าไม่เติมวันนี้นะ คือจบอ่ะ คืออดซื้ออ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เขาใจเย็นด้วยการพาเขามากินก่อน ของอร่อยอร่อยเพื่อเกมของเราเดี๋ยวนี้เล่นให้ดูเลย ถ้าได้ซื้อนะ เจ๊สั่งมากี่อย่าง
สั่งมาสามอย่าง
สามอย่างเลยหิวอะดิ เอาอะไรบ้างเอาอะไรบ้าง
มีผัดกะเพราทะเลรวมหนึ่งแล้วก็หมึกต้มน้ำดำหนึ่งนะคะแล้วก็
อะไรหอยหอยหมึกหมึกโอเคคืออะไร
อะไรนะแป๊บนึงผัดกะเพรา
ต้มหมึกเหรอ่ะ
ผัดกะเพรา หมึกไข่หนึ่ง
กินเสร็จไปหาคาเฟ่กินกาแฟแถวนี้ไหม เออ ตอนนี้ครับท่านผู้ชมก็คือได้เกียรตินะครับพอดีเจ้าของร้านก็อนุญาตให้มาถ่ายทำตอนทำกับข้าวได้หนึ่งเมนูนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าน่ากินไหม ทะเลเน้นๆเลยนะเนี่ย ให้เยอะมาก
Không sao rồi á, ăn qua phải rồi.
หอยกุ้ง ของร้านเลย กรุงเทพเหรอใช่ คนมาทานกันเยอะมากเลยฮะโอ้โห ทะเลเน้นๆนะครับ เหมือนยกทะเลทั้งทะเลมาไว้ในจานเดียวผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆสำหรับคนที่ชอบกินอาหารทะเลนะฮะขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
คำแรก
ดีไหมพี่พามาดีไหม
โว้ย
สุดโถ้ยเลยสุดโค้ยเลย อ่ะตัก ตักก่อนตักสักคำหนึ่งเอาเข้าปากดูดิถ่ายใกล้ๆน้ำลายสอเลย เอาไหนเอาเข้าปากดิ อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมเออดีไหมดีไหมถ้าเกิดดีไหมถ้าเกิดจะพามากินอะไรแบบนี้บ่อยๆอีกดีไหม นี่เขาตักมาจากทะเลเลยนะ ก็จะมาจากทะเลสดๆเลยนะ ดีมากอ่ะ สุดยอดครับผมอันนี้ ของผมเอง อันนี้เรียกว่าอะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไข่หมึกเหรอ
ผัดกะเพราหมึก
อันนี้ไข่หมึกปะ
ไข่ ไข่หมึก
เฮ้ย โคตรอร่อย มาอีกแล้วต้าดูสิ
หมึกต้มน้ำดำ
ต้าลองชิมลองชิมลองชิมแนวนอนก่อน เป่าก่อน บอกก็เป่าก่อน อร่อย อืม
เผาเผาเอส
เอานะ เอานะ บอกความจริงแล้วนะ เคลียร์ ตา อร่อยไหมวันนี้กะเพราอร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวพาไปกินอีกดีไหมวันนี้พาเที่ยวทะเลพากินอาหารทะเลดีไหมกะเพราที่อยากกินกะเพราทะเลดีไหม
ก็ดี
แต่ว่าพี่มีเรื่องอยากจะขอร้องอย่างหนึ่ง ขอซื้อเกมหน่อย
จะซื้อทำไม ฮะ
ซื้อเล่น
มันลดกี่บาท
จาก
แล้วยังไงต่อ
คือ มันลดเหลือเพียงแค่100กว่าบาท200จาก 2,000 ใน
จากเท่าไหร่
Steam ลดตั้ง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ถ้าวันนี้วันสุดท้ายแล้วหมดแล้วจะก็มันจะกลับขึ้นมา 2,000 เหมือนเดิม
แล้วจะซื้ออีกเมื่อไหร่จะซื้อครั้งนี้ก็จะปีนึงไม่ต้องซื้ออะไรอีกแล้วนะ
ก็ได้แต่ว่าวันเกิดขอซื้อ Resident Evil 4 ได้ไหมดีเมค
อันนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ซื้อหลายโอกาสเหลือเกิน
โอเคท่านผู้ชมโอเคเขายอมไปซื้อแหละ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูดีกว่ามาเล่นด้วยกันเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันเดี๋ยวพี่ซื้อแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันโอเคปะ โอเคนะ โอ้เปิดฉากมาก็ฝนตกเลยอย่างที่บอกนะว่าจะไม่ให้ ไม่ได้ดูฉากคุยนะเน้นเล่นเลยอ้าวทำไมมันเป็น มุมมองบุคคลอย่างเราอ่ะ พัดลมเปิดไว้นะฮะฝนตก
ไม่เอา เอาก็ได้เอา
พี่ว่ามันคงเป็นห้องน้ำเปิดอยู่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเงากูเองไอ้สัตว์ เงากูเองห้องน้ำนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเป็นกระจกได้ว่ะเอ้ยดูหน้าเหมือนแฟนผมเลยหน้าเหมือนแฟนผมเลย เอาเปิดน้ำทิ้งไว้เอามีปืนหนึ่งกระบอก นี่เป็นอยู่บ้านผมโดนเมียด่าเนี่ยเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างเนี้ยแต่พูดยังไงถ้าเกิดผมลืมปิดน้ำไว้ทำไง
ทำไมไม่ปิดน้ำ
อ้าวเมนไหลแล้วเอาไม่ใช่เรือดาวไหลเฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเนี่ย ตาอักเสบหรือเปล่าต้องใช้ยาตามเฮ้ย้
โอ
มือก็เลือดออกเป็นโควิดหรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ยนี่เป็นซอมบี้แล้วทุกคน จบแล้วกูยังไม่ทันได้เล่นเลยนางเอกตายแล้วไอ้เหี้ย คุ้มไหมเนี่ยพาเมียไปเลี้ยงข้าวอาหารทะเลวันนี้อ้าว เซนเซอร์เซนเซอร์ โอ้ เยส อ้าวฝันไอ้เหี้ยมันนึกว่าเรื่องจริงไอ้สัส
ไหนบอก
วันนี้วันที่27สิงหา นะครับ ไหนบอกอะไร
ไหนบอกไม่ให้คนดูดูแบบนี้
ก็ไม่มีไง
นี่คือเล่นแล้วเหรอ
เนี่ยแล้วนะ
อุ้ย
โอเค อ่านเรื่องอะไรมาอ้าวเหี้ยห้องจริงไม่เห็นแบบ เหมือนในฝันเลยในฝันในห้องสะอาดสะอาด
ก็เป็นฝัน
ทีวีเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ทีวีเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย น่าจะเป็นช่วงยุคแบบ
ไปเข้าห้องน้ำแบบเดิม
ห้องน้ำอะ น้ำแบบเดิมอะ เฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะ
เปิดไฟเปิดไฟ
ไม่เปิดเหี้ยที่เปิดไฟห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำอะ เขาปกติเขาจะเปิดข้างนอกใช่ไหมอ้าว มึงเหมือนในฝันเลยเปิดน้ำทิ้งไว้ ฮันแน่สวยกว่าในฝัน นี่สวยกันนะเนี่ยคนที่อะไรกันสวยนะเนี่ย เราข้ามฉากเลยเราเล่นเลยโอ้ 28 สิงหานะครับ ในเวลา2 ทุ่มนะครับ เฮ้ย
โทรศัพท์
คนโทรมาว่ะโทรศัพท์โคตรเก่าเลยเฮีย ฮัลโหล เออ เป็นไรไหมอ๋อมัน ไปจะพูดงั้นนะเฮ้ย เอ้ยให้ออกมาตอนนี้มีอย่างไหมเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจ ไอ้เธอ
ตัวเหี้ยอะไรสัตว์ตัวเหี้ยอะไรโอ้ยจะตกใจไอ้สัตว์เอาไอ้เหี้ยหญิงมามาเตะผู้หญิงก่อนเลย ดูสักหน่อยดูสักหน่อย ยิง เกมมันราคา200มันคุ้มอย่างนี้แหละยิงหัวยิงหัว ยิงหัว
เอาแล้วทำไมเธอไม่สู้มันนะ
ชอบชอบชอบ มันเป็น cutscene ชอบชอบชอบจริงนี่อยากให้เมียโดนตีแบบนี้มึงคิดว่ามันจะประตูจะกันมันได้เหรอโอ้โห
อ๋อ
ไอ้เหี้ย วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนอันนี้ไม่บังคับแล้ว เอาโอ้โหไอ้เหี้ยปาหินเข้ามาอีกสัตว์ โหดแท้โหดแท้ โหดแท้ไอ้ที่มันเข้าห้องเนี่ยคิดว่าจะเอาอยู่เหรอเจ๊ เป็นหนูหนูทำไง
หนี
เอาอยู่ทางออกอยู่ทางออกอยู่ในทางออก ไอ้ที่มันเหมือนเลย
อุ้ยเหี้ยตกใจ
โอ้ มึงจะตามตื้อกูไปไหนเนี่ย นั่นไงนั่นไง ผมได้ค้านมุดมุดโอ้ยเชี่ยมีลิ้นลิ้นยาว มึงเจอลิ้นแน่มึงเจอลิ้นแน่มึง เจอลิ้นแน่อะไรนะไม่แหลก ตัดลิ้นมาเลยเอ้ยกูไม่ชอบลิ้นกูไม่ชอบลิ้น กูไม่ชอบโดนเบิร์นเอ้ย เดี๋ยวไฟลุกว่าไอ้นั่นทางออกทางออกทางออก ทางออก ระเบิด เฮียเป็นเมียกูอะนิ่งเลยเฮียอึดจริงๆอีนี่เอ้าเฮีย
อุ้ยเหี้ยตกใจ โอ้โห ตามกูคอหักนะ
ร้อนมันร้อนเลือดมันร้อนอย่างพี่น้อง อ้าว เฮียลงมาใต้ถุน ล่วงลงมาใต้ถุน เฮ้ย เฮ้ยหินไอ้สัตว์หิน โอ้โห โอ้โห มึงดันมึงดัน เหี้ยประตูอยู่นั้นประตูอยู่นั้นวิ่งเข้าเอ๋วิ่งวิ่ง อาจจะ เป็นไงล่ะ โดนขังไปเลย ออกไม่ได้ block and burn เห็นไหมเนี่ยไฟลุกพอดี ทั้งบล็อกทั้ง burn เอาเนี่ยภาพสวยนะ บอกเลยว่าเกม200นี่คุ้มค่ามาก Get out of town นะครับ หาทางออกจากตรงนี้นะครับผม เฮ้ยจะรู้จักว่ะ จะรู้จักว่ะ โอเคมึงดูสภาพกูโอเคไหมล่ะไอ้เหี้ย
But right now it's got a hard on for the only two stars left in town, you and me. I'm not sticking around. Just look around you. The longer we wait, the more screwed we are.
ข้างหน้าต้องตั้งสับไปเครื่องไหมเอาไว้แบบสแกนว่ามันพูดว่าอะไร
<laughs>
อ่านไม่ทัน
One fucked up thing always leads to another.
ไอ้ดูโรงหนังนี่คาเมล่าไอ้ที่มันหนังเรื่องอะไรบ้างเนี่ย โอ้ นี่มันล้อเลียนหนัง Top Gun ทอมครูซนะเนี่ย เฮ้ย นี่คุณผู้ชมดูเกมราคา200โอ้ โคตรคุ้ม อะไรม็อบอ่ะ เฮ้ยบินมาแล้ว เหี้ย มาอย่างนี้ ม็อบซอมบี้ม็อบซอมบี้ ม็อบซอมบี้ โอ้ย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 เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ไป เคว้งด้วยป้ายเป็นไงล่ะเคว้งด้วยป้ายเป็นไงเฮ้ย เฮ้ยไอเชี่ยมึงก็ล็อกประตูดิ อ้าวโดนแดกแล้วไอ้สัตว์ แทงหัวเขาให้เป็นไงล่ะ
Don't think about it. We're gonna make a run for it.
Come on, Jill. We know how this ends.
เฮ้ย
No, I don't.
พระเอกซะด้วย
Still a team?
Always.
Then do me a favor.
skill พระเอก
Don't fuck up like I do.
ลาก่อนไอ้เบื้อก ขอบคุณนะ ทำเหมือนจริงนะภาพสวยเยอะ เฮ้ย
อุ้ยตก
ใส่โทษนะปืน ปืน เรียกปืน กูยิงผีตรงนี้เลยดีกว่า ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะจบไปในการยิงผีครั้งนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็ยาวเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูอีกทีดีกว่า นะครับกับแฟนของผมนะครับหรือไม่ก็ไปดูได้ที่ช่องอะไรครับช่องหนู
ต้ากาลี
โอเคเดี๋ยวตามไปดูต่อที่ช่องต้ากาลีนะครับ ไอ้เหี้ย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  เหี้ยไอ้เหี้ยสัตว์มากี่ตัวนะ เหี้ยหนีดีกว่าบ๊ายบายครับผมขอบถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับให้กับช่องเผ่าเผาเอสนะครับผมวันนี้ผมกับน้องต้าลาไปก่อน สวัสดีครับผม
บาย
คุ้มค่าที่พาไปกินอาหารทะเล